สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact นะครับวันนี้ทุกคนอยู่กับลุงใจดี เอาละครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยถ้าสงสัยหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็ตามแต่ ผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ โอเคครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าจะเริ่มต้น ยังไงให้คุ้มและง่าย นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผู้เล่นใหม่เนาะ เพื่อนๆทุกคนเห็นเพื่อนๆและน้องๆทุกคนเห็นหน้าจอใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นบัตร รายเดือนนะครับของเกม ซึ่งมัน ค่อนข้างจะคุ้มค่านะในมุมของผมนะก็คือวันหนึ่งอ่ะคุณจะได้เพชร90จนถึง30วัน นะครับ แล้วบวกกับเพชรที่หาได้จาก การทำ quest ประจำวัน ก็คือทำ quest สมุด อีก4 quest ก็คือ40แล้วก็ ไปส่ง quest ก็จะได้อีก20รวมๆแล้วเนี่ย ก็จะได้วันละ150เพชรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าอยู่ โอเคทีนี้เรามาถึงเรื่องการเริ่มต้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าจะทำยังไงให้มันง่ายและคุ้มที่สุด ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเล่าเกริ่นนิดนึงนะครับว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับในช่วงแรก ก็คือ ผมไม่เติมเงินเลย เพราะงั้นเนี่ยตัวละครที่ผมปั้นเนี่ยจะเป็นตัวละครสายฟรีหมดเลยนะครับ จนตอนหลังเนี่ยเพิ่งจะมาเติมบัตรเดือนไปนิดเดียวเท่านั้นเอง ทีนี้ วิธีการเริ่มต้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เพื่อนๆทุกคนเนี่ยควรจะหาข้อมูลของตัวละครที่อยากจะเล่นก่อน ก็คือเล่นเป็นตัวหลัก ก่อน เดี๋ยวผมขอเปิดคู่มือตัวละครนะครับ นี่เพื่อนๆก็เข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดดูรายละเอียดของตัวละครได้เลย มันจะมีบอกว่ากลุ่มดาวทำอะไรได้บ้าง มีบอกพรสวรรค์ก็คือ skill นะครับ แล้วก็มีข้อมูลเฉพาะด้วย แต่ข้อมูลเฉพาะอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้น tier ของตัวละครให้นะครับว่าตัวละครที่เป็น damage หลักหรือที่เกมนี้เขาใช้คำว่า DPS Main DPS เนี่ย มีตัวละครตัวไหนบ้าง และตัวละครที่เป็น damage รองมีตัวละครตัวไหนบ้าง เพื่อนๆผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานะครับหรือน้องๆก็ตาม พอเข้ามาปุ๊บให้เล็งตัวละครที่เราอยากได้ไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็น damage หลักเนี่ยจะเล่นตัวอะไรดี นะครับ แล้วก็เลือกตัว damage รองแล้วก็ตัว sup นะครับรองก็คือ sub DPS นะครับ ศัพท์ในเกมนี้เขาจะใช้คำว่า sub DPS ก็คือตัวทำ damage รอง แล้วก็จะเลือก support อีก2ตัว ซึ่งการเลือก sub DPS กับ support เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับธาตุ ทีนี้พอเพื่อนๆหรือน้องๆเลือก Main DPS แล้ว ก็ไปดูเรื่องธาตุครับ วิธีการดูเรื่องธาตุก็คือเข้าไปที่โหมดทีม แล้วก็กดดูการสั่นพ้องของธาตุ นะครับ การสั่นพ้องของธาตุของแต่ละธาตุ จะไม่เหมือนกันนะครับเช่นธาตุไฟ ถ้าคุณมีธาตุไฟในปาร์ตี้2ตัว ก็จะได้ buff เพิ่มระยะเวลาในการติดธาตุขอโทษลดระยะเวลาในการติดน้ำแข็งลง 40% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีขึ้น 25% อันนี้คือถ้าคุณมีไฟมีตัวธาตุไฟในปาร์ตี้2ตัว เพื่อนๆก็จะได้การสั่นพ้องของธาตุ option นี้ไป นะครับก็ให้เพื่อนๆไล่ดูนะครับว่าตัวที่เป็น damage หลักเนี่ย กับตัวที่เป็น sup เนี่ย ให้เพื่อนๆลองใส่เข้ามาในใจดูว่า option ไหนที่ทำให้ damage หลักของเพื่อนๆเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด นะครับก็ลองคำนวณกันดูไว้ก่อน ก็ลองจดใส่ตารางดูนะครับทีนี้พอจดใส่ตารางเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ตัวในใจแล้วถูกไหมครับ ทีนี้พอเพื่อนๆได้ตัวในใจประมาณนึงแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เลือกตัวหลักที่อยากได้ไว้ก่อนแล้วก็ตัวสำรองตัวสำรองหมายความว่า ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเนี่ยเป็นผู้เล่นสายฟรี ก็จะมีโอกาสในการสุ่มหรือว่าหาตัวละครค่อนข้างยากถูกไหมครับ เพราะงั้นเนี่ย ตัวที่เพื่อนๆเล็งไว้เนี่ยมันอาจจะ ยังไม่มาหรือยังหาไม่ได้นะตอนนั้น ก็ต้องใช้ตัวสำรองตัวอื่นแทนไปก่อน นะครับ ทีนี้พอหลังจากได้ ทั้งสองอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ตอนที่เพื่อนๆเล่นช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมแล้วก็ได้รับเพชร เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย เวลาที่เพื่อนๆจะสุ่มหาตัวละครสำหรับผู้เริ่มต้น ผมแนะนำให้ สุ่มตู้เลทนะครับตู้เลทคือตู้แรกนะครับ เหตุผลที่เขาเรียกตู้เลทเพราะว่าตู้นี้มันจะเพิ่มเลทในการที่ตัวละครจะออก เช่นอย่างตู้นี้เป็นตู้ของเซียวนะครับ ตัวละคร5ดาวเนี่ยคือเซียวจะมีโอกาสออกเพิ่มแล้วก็ตัวละคร4ดาวตามหน้าตู้เลทอีก3ตัวก็คือซินหยาน เป่ยโต้กับ ดิโอนาก็จะเพิ่มเลทในการออกวิธีการดูคือให้ดูรายละเอียดเพิ่มนะครับในตู้เนี่ยจะดูรายละเอียดเพิ่มได้ เห็นไหมครับว่าเซียวเนี่ยจะมีโอกาสได้รับเพิ่ม 50% แล้วก็ตัวละคร4ดาวเนี่ยจะมีโอกาสได้รับเพิ่มอีก 50% การที่ได้รับเพิ่ม 50% เนี่ย ก็ให้เพื่อนๆดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ ตารางนี้ ก็คือปกติอะ ตัวละครเอา4ดาวก่อนเพราะว่าการสุ่มทีละ10ครั้งเนี่ย10โลเนี่ยใน1ครั้งเนี่ย มันจะการันตี ไอเทมที่เป็น4ดาว1อย่างน้อย1ชิ้น ซึ่งไอเทมที่เป็น4ดาวนั้นน่ะมีทั้งตัวละครและอาวุธ ทีนี้การออก เห็นไหมครับเห็นตาราง4ดาวตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่า ตารางจะเขียนว่ามีโอกาสพื้นฐานที่จะออกไอเทม4ดาวเนี่ย 5.1% แปลว่าถ้ามันออกไอเทม4ดาวอ่ะ มันจะเป็นตัวละครก็ได้หรือว่าเป็นอาวุธก็ได้ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไปกดตู้ธรรมดาเนี่ย โอกาสมันจะแบบว่า แทบจะน้อยมากๆที่จะออกตัวละคร แต่ถ้าเพื่อนๆมากดตู้เลทเนี่ย เห็นไหมครับว่าตัวละคร3ตัวตามหน้าตู้เนี่ยมันมีโอกาสออกเพิ่มขึ้นอีก 50% เมื่อเป็นไอเทม4ดาวแปลว่าอย่างน้อย เพื่อนๆเนี่ย จะมีโอกาสได้ตัวละคร3ตัวนี้มากขึ้นกว่าปกติ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นที่มาของการที่ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆ เพิ่งเริ่มเล่นหรือน้องๆก็ตามเพิ่งเริ่มเล่น แล้วต้องการหาตัวละคร ให้เก็บเพชรไว้กดตัวละครตรงที่ตู้เลทนี้เพื่อสะสมตัวละครที่เราอยากได้ หมายถึงตัวละคร4ดาวหรือจะ5ดาวก็ตามนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องอาวุธ คืออาวุธเนี่ย ไว้ที่หลังเพราะว่าตอนที่เพื่อนๆกดสุ่มตัวละครเนี่ย มันจะมีบางครั้งที่ไม่ได้ตัวละครมันก็จะได้อาวุธ4ดาวมา หรือในเกมเนี่ยมันก็สามารถคราฟอาวุธได้มันสามารถใช้แทนไปก่อนได้ เพราะงั้นที่สำคัญนะครับและที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือตู้เลทตัวละคร ส่วนตู้หลังเนี่ยมันคือตู้ถาวรนะครับ ตู้ถาวรเนี่ย ตัวละครที่อยู่หน้าตู้เนี่ยเป็นแค่ภาพโฆษณาเฉยๆเราไปดูรายละเอียดเพิ่มกันนะครับ คือตู้ตัวละครตู้ถาวรเนี่ย การสุ่มเนี่ย จะไม่มีโอกาสเพิ่มเรทอะไรเลยเห็นไหมครับมันจะเป็นเรทปกติเลย ซึ่งไอเรทปกติเนี่ยมันจะทำให้ เวลาที่เพื่อนๆสุ่มได้ ไอเทม4ดาวหรือ5ดาวก็ตาม จะมีโอกาสออกได้ทั้งตัวละครและอาวุธ ซึ่งมันอาจจะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ตัวละครที่ต้องการ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้มันมาจากประสบการณ์ของผมที่เคยแบบ เจ็บมาก่อนเพราะว่าผมเองตอนแรกก็ไม่รู้ผมก็นึกว่าตู้นี้จะได้โมนาจริงๆโมนามันก็มีแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มโอกาสในการได้ไง เพราะงั้นผมก็เลยแนะนำประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับอยากได้ตัวละคร กดตู้เลท อยากได้ อาวุธหรืออย่างอื่น ก็ยังแนะนำว่าเป็นตู้เลทอยู่ดี นะครับนอกจากว่าเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยตัวละครที่ต้องการน่ะครบแล้ว เราอยากหาอาวุธ5ดาวพิเศษก็กด ที่ตู้อาวุธได้ แล้วก็อีกอันนึงที่จะแนะนำที่บอกว่าให้สุ่มตู้นี้เท่านั้นเพราะว่า มันจะมีการันตีอยู่ครับ การันตี5ดาวเนี่ย มันจะมีการบอกการันตี5ดาวอยู่ว่าในตู้แต่ละตู้นะครับ เมื่อกด90ครั้ง เห็นไหมครับ อธิษฐานไม่เกิน90ครั้งจะได้รับตัวละคร5ดาวนั่นแปลว่า สูงสุดที่เพื่อนๆจะกด คือ90ครั้งจะได้รับ5ดาว1ครั้ง ซึ่ง การสะสมจำนวนครั้งเนี่ย มันจะ ไม่ข้ามตู้กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆกด ตู้ของเซียว50ครั้ง แล้วไปกดตู้นี้อีก40ครั้ง มันจะไม่ได้5ดาวนะครับเพราะว่ามันถือว่ามันแยกการนับกันนะครับ เพื่อนๆต้องกดตู้ใดตู้หนึ่งให้ครบ90ครั้งเท่านั้น <coughs> ทีนี้ถ้าเพื่อนๆน่ะ กดไม่ทันล่ะ เพราะว่าตู้เซียวมันเหลือเวลา11วันถูกไหมครับ สายเติมเงินเนี่ยจะไม่มีปัญหานี้เพราะว่าเติมแล้วก็กดได้อยู่แล้ว ทีนี้สายฟรีถ้ากดไม่ทัน ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า จำนวนครั้งที่เรากดไปแล้วเนี่ย มันจะนับต่อไปยังตู้ต่อไปได้เช่นถ้าตู้เซียวหมดเวลาแล้วเพื่อนๆกดไป60ครั้งแล้ว ตู้ต่อไปเป็นตัวละครอื่นมามันก็จะนับต่อจาก60ครั้งไปนะครับ เพราะงั้นวิธีนี้จะง่ายมากตรงที่ว่า ถ้าเพื่อนๆ อยากได้ตัวละคร5ดาวตัวใดสักตัวหนึ่ง ที่เล็งไว้ แล้วยังไม่ใช่ตู้ของและยังไม่ใช่ตู้ปัจจุบันนี้ เช่นผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมอยากได้ตู้ดีลุก แต่ตอนนี้มันเป็นตู้เซียวผมต้องทำไงล่ะผมก็จะสุ่ม ตู้นี้ไปก่อนก็ได้หรือจะเก็บไว้ก็ได้ที่บอกว่าจะเก็บไว้ก็คือให้ดูที่ตัวละคร4ดาว3ตัวครับที่อยู่ในตู้นี้ว่ามันใช่ตัวที่เพื่อนๆอยากได้ไหม ถ้าใช่ ก็กดไปก่อนได้เลยครับแล้วให้หยุดที่ประมาณ70ครั้ง เพื่อครั้งที่80กับครั้งที่90เนี่ย โอกาสที่จะเกิด5ดาวเนี่ย เพื่อนๆค่อยไปลุ้นตัวเลทที่อยากได้เอา แต่ถ้าเกิดตู้นี้ ไม่ใช่ตัวละคร5ดาวที่เพื่อนๆต้องการตัว4ดาวก็ไม่ใช่ งั้นก็เก็บเพชรไว้ครับยังไม่ต้องกด นะครับไปรอตู้หน้า ซึ่งไอ้พวกตู้หน้านะครับเขาจะมีบอกอยู่ในประกาศนี้อยู่แล้ว ทีนี้มันก็จะค่อนข้างดีนิดนึง เราก็ไปดูตรงกิจกรรมครับ เราก็ไปดูตู้เลท เห็นไหมครับอันนี้เขาก็จะบอกเลยว่า ตู้เลทนี้จะเข้ามาวันไหนถึงวันไหน แล้วตู้เลทนี้ บัฟอะไรบ้างเพิ่มโอกาสอะไรบ้าง เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ตู้เลทต่อไปคือตู้เลทนี้ ก็คือตู้เลทของเคอฉิง แล้วเขาจะบอกว่าตู้เลทของเคอฉิงเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ จะจบวันไหน ผู้เล่นที่เป็นเพื่อนๆที่เล่นสายฟรีนะครับหรือว่าน้องๆที่เล่นสายฟรีเนี่ยสามารถดองเพชรหรือว่า คำนวณได้เลยว่า ในการกด90ครั้งเนี่ยต้องใช้เพชรเท่าไหร่ แล้วตัวตู้เคอฉิงเนี่ย ตัวละคร3ตัวเนี่ย ตัว4ดาว3ตัวเนี่ยใช่ตัวที่เพื่อนๆต้องการหรือเปล่า ทีนี้เพื่อนๆก็รู้วิธีแล้วใช่ไหมครับ ไม่ยากเลยก็แค่คำนวณดูไว้ก่อน นะครับ ทีนี้พอคำนวณดูไว้แล้วเนี่ย แล้วเพื่อนๆได้ตัวละครที่อยากได้ครบแล้ว ก็แนะนำว่าสายฟรีนะครับ ควรจะ ไม่ควรปั้นตัวละครเกินกว่า2ตัว เพราะว่าทรัพยากรเพื่อนๆจะไม่พอ
No one's joined me on an adventure in ages.
อันนี้ในกรณี ที่เพื่อนๆไม่เติม
Come on, let's go!
Battle Pass นะครับ Battle Pass คืออันนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่เติม Battle Pass นะครับ เพื่อนๆจะรับของได้เฉพาะบรรทัดบนเท่านั้น Battle Pass เนี่ยผมแนะนำให้ทำ quest นะครับนี่มันจะมี quest รายวันอยู่ แล้วก็มี quest รายสัปดาห์ที่ต้องทำนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ทำทุกสัปดาห์นะครับ เพราะว่าพอทำไปแล้วเนี่ยเลเวล Battle Pass จะเพิ่มขึ้นเร็วมาก แล้วเพื่อนๆก็จะได้ของไปเรื่อยๆ ของพวกนี้มันเป็นของที่จำเป็นในการใช้การอัพตัวละคร อัพอาวุธ ของตัวละครที่เพื่อนๆอยากจะปั้น ทีนี้สายฟรีเนี่ยถ้าปั้น2ตัวเนี่ยก็คือ limit และ ไม่ควรไปปั้นตัวอื่นเพิ่ม นะครับ ก็คือ มีตัวหลักที่เป็น main DPS 1ตัว ตัวรองที่เป็น sub DPS 1ตัว นะครับ แล้วก็ support เนี่ยอัพไว้สักประมาณเลเวล 50 60 หรือบางตัวถ้าไม่ได้ใช้เยอะก็ทิ้งไว้ที่ 40 ก็ได้ ก็ถือว่าพอ เพียงนะครับ
Let's go find some treasure.
เอาละครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เริ่มต้น บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์
Oh, ow! Where did that come from?
กด แชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแนะนำกันว่า ตอนเริ่มต้นน่ะตั้งแต่เลเวลต้นๆน่ะ ควรจะทำอะไรบ้าง โอเคสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ
Let's go find some treasure.
สวัสดีครับทุกค น